สวัสดีครับ ผม MR.B นะครับ และในวิดีโอนี้ผมจะพาทุกคนไปดูเรื่องราวของคนที่สั่งพิซซ่าทุกวันนะครับ เป็นเวลายาวนานหลายปี จนเกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้น อีกทั้งยังมีเรื่องราวของคุณลุงคนหนึ่งนะครับ ที่พิซซ่ามาส่งแกทุกวันที่หน้าบ้าน โดยที่คุณลุงคนนี้เนี่ยไม่ได้เป็นคนสั่งเลยเป็นเวลายาวนานกว่า 9 ปี ต่อด้วยเรื่องราวของที่รักและหวงแหนที่หายไปนาน แต่กลับได้คืนมาอย่างปาฏิหาริย์และยังมีเรื่องราวของหนุ่มส่งของหัวร้อนอีกนะฮะและทั้งหมดนี้เนี่ยได้รวบรวมอยู่ในคลิปวิดีโอนี้แล้ว เราไปชมพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ สั่งพิซซ่าเป็นเวลานานกว่า 10 ปี และเรื่องต่อไปที่ทุกคนจะได้ชมเนี่ยเป็นเรื่องของชายคนหนึ่งนะครับ โดยชายคนนี้เขาได้สั่งพิซซ่าจากร้านเดิมตลอดระยะเวลากว่า 10 ปี และพอเขาไม่ได้โทรสั่งอาหารเลย 11 วันนะครับ ทางร้านก็ไปหาเขาถึงบ้าน แล้วก็พบกับเรื่องราวไม่คาดฝันเกิดขึ้นครับคุณผู้ชม ซึ่งจากตามรายงานของ Daily Mail นะครับบอกว่าชายวัย 48 ปีคนนี้เนี่ยที่ชื่อเคิร์ก อเล็กซานเดอร์ โดยเขาอาศัยอยู่ตามลำพังในรัฐออริกอน โดยไม่สูงสิงกับใครเลย ไม่มีภรรยาหรือแฟน ซึ่งเขาใช้ชีวิตอย่างง่ายๆ เนื่องจากเขาทำงานที่บ้านนะครับ และ 10 ปีมานี้นะครับ อเล็กซานเดอร์ก็ได้สั่งอาหารมากินเพื่อความสะดวกทั้ง 3 มื้อ เขาจึงกลายเป็นลูกค้าประจำของโดมิโนพิซซ่า แต่เขาไม่คิดว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยจะกลายเป็นการช่วยชีวิตเขาเอง โดยตอนนั้นนะครับซาร่าฟูลเลอร์ผู้จัดการร้านโดมิโนพิซซ่าพบว่าครั้งสุดท้ายที่อเล็กซานเดอร์สั่งพิซซ่าไปกินนั้นก็คือตั้งแต่ 11 วันที่แล้ว จนเธอรู้สึกแปลกใจ เพราะว่าอเล็กซานเดอร์นะครับเป็นลูกค้าประจำที่กินพิซซ่าแทบจะทุกมื้อ แต่จู่ๆเนี่ยเขาก็ไม่ได้โทรสั่งพิซซ่าเลยเป็นเวลาหลายวันทำให้พนักงานรู้สึกไม่คุ้นเคย แต่เพื่อความคลายสงสัยนะครับซาร่าก็เลยตัดสินใจไปที่บ้านของอเล็กซานเดอร์ และเธอก็คิดในใจว่าถือซะว่าไปเยี่ยมเพื่อนก็แล้วกัน แล้วก็ถือโอกาสมามอบพิซซ่าเป็นของฝากให้เขาด้วย แต่พอซาร่าไปถึงบ้านของอเล็กซานเดอร์นะครับก็เห็นว่าข้างในบ้านนั้นเปิดไฟสว่างอยู่ แต่เธอเคาะประตูยังไงก็ไม่มีคนมาเปิด เธอรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างผิดปกติ ก็เลยโทรแจ้งตำรวจไปจนตำรวจมาถึงหน้าบ้านนะครับก็ไม่ได้พูดพร่ำทำเพลงอะไร พังประตูเข้าไปภายในบ้าน พวกเขาก็พบกับอเล็กซานเดอร์นอนไม่ได้สติอยู่บนพื้น จึงรีบส่งตัวเขาไปโรงพยาบาลทันที และโชคดีนะครับที่หลังจากที่เขาได้รับการรักษาแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้เป็นอะไรมาก พักผ่อนไม่กี่วันอาการก็ดีขึ้น และหลังจากที่อเล็กซานเดอร์นะครับได้รับการช่วยเหลือชีวิตในครั้งนั้นเนี่ยเขาก็รู้สึกขอบคุณโดมิโนพิซซ่าเป็นอย่างมากผมไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าพนักงานในร้านจะเอาใจใส่ผมขนาดนี้ ซึ่งพวกเขาเป็นผู้ที่มีพระคุณที่ช่วยเหลือชีวิตผมเอาไว้ และซาร่าเองก็บอกว่าพวกเรารู้สึกว่า 11 วันแล้วที่เราไม่เห็นคุณโทรมาสั่งของเรา เราคิดว่าควรจะทำอะไรบางอย่าง ซึ่งสำหรับพวกเราอเล็กซานเดอร์ก็เหมือนคนในครอบครัว และการได้ช่วยเหลือเขานั้นเป็นสิ่งที่น่ายินดีมาก ซึ่งเมื่อเรื่องราวอบอุ่นนี้ถูกรายงานโดยสื่อนะครับ ก็มีชาวเน็ตไม่น้อยเห็นเข้าก็บอกว่า คนโสดอย่างเราต้องสั่งอาหารสักร้านมากินเป็นประจำแล้ว ถ้าพนักงานเอาใจใส่ลูกค้าดีแบบนี้ ร้านแบบนี้ควรค่าแก่การอุดหนุนไปทั้งชีวิตอย่างแน่นอน คุณลุงกับปรากฏการณ์พิซซ่า ซึ่งแน่นอนนะครับว่าการได้รับรู้ว่ามีคนมาส่งอาหารถึงหน้าบ้านแล้วนั้น ส่วนใหญ่ก็จะเป็นความรู้สึกดีใจที่ได้รับอาหารมาทาน แต่หากว่าของสิ่งนั้นเราไม่ได้สั่งมาล่ะครับ แล้วมีคนมาส่งให้อยู่ตลอด จนกลายเป็นความหลอกหลอนเมื่อได้ยินเสียงรถมอเตอร์ไซค์วิ่งมาใกล้หน้าบ้าน เพราะนี่นะครับคือฝันร้ายของชายชาวเบลเยียมคนหนึ่ง ที่เกิดขึ้นกับเขามาตลอดระยะเวลา 9 ปี และนี่ก็คือนายแจนนะครับวัย 65 ปี จากประเทศเบลเยียมนะครับที่เขาได้รับพิซซ่ามาส่งถึงหน้าบ้านตลอดช่วงเวลา 9 ปี แต่สิ่งที่น่าสังเกตก็คือ เขาไม่เคยสั่งพิซซ่าพวกนี้มากินเลย แต่จู่ๆนะครับพิซซ่าก็มาส่งเขาเองเฉย โดยช่วงแรกๆนะครับเขาคิดว่าน่าจะเป็นการส่งพิซซ่าผิดสับออเดอร์หรืออะไรก็ตามที่อาจจะเกิดขึ้นได้ แต่พอมีพิซซ่ามาส่งผิดเข้าอยู่บ่อยๆร้านอาหารเดลิเวอรี่เจ้าอื่นๆนะครับก็ตามมาส่งถึงหน้าบ้านเขาด้วยเช่นเดียวกัน และแน่นอนนะครับว่าเขาไม่เคยจ่ายค่าอาหารพวกนี้เลย เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นคนสั่ง เขามักจะปฏิเสธที่จะรับของสิ่งที่เขาไม่ได้สั่ง ซึ่งอาจจะไม่ใช่ปัญหาใหญ่โตอะไร แต่ลองพิจารณาดูนะครับว่า หลังจากนั้นแล้วเนี่ยแทบจะทุกชั่วโมงแต่ละวันทั้งกลางวันกลางคืน จะมีคนมาเคาะประตูหน้าบ้านเพื่อส่งอาหารให้เขาอยู่ตลอดเวลา ซึ่งมันเริ่มมาจาก 9 ปีที่แล้วนะครับเขาบอกว่ามีคนส่งพิซซ่ายื่นกล่องพิซซ่าทั้งกล่องมาให้ผม ทั้งที่ผมไม่ได้สั่งอะไรเลย และมันก็เกิดขึ้นแทบจะทุกวันก็ว่าได้ ไม่ว่าจะเป็นเวลาไหนก็ตาม และนอกเหนือจากการบริการส่งอาหารในเมืองผมแล้ว ก็ยังมีร้านอาหารจากนอกเมืองมาด้วย และเคยมีคนมาส่งอาหารให้ผมตอนตี 2ด้วยนะ จนผมนอนไม่ได้เลย และทุกๆ ครั้งที่ผมได้ยินเสียงรถมอเตอร์ไซค์บนถนน มันทำให้ผมขนลุกจนตัวสั่น เพราะผมกลัวว่าจะมีคนมาส่งพิซซ่าหน้าบ้านผมอีก แต่สำหรับตัวของนายเจนเองนั้น เขามักจะซื้อพิซซ่าแช่แข็งจากซูเปอร์มาร์เก็ตมาทานเป็นส่วนใหญ่ และเขารู้ดีว่าต้องปฏิเสธรับพิซซ่าเหล่านั้นไป แม้จะไม่ต้องจ่ายเงิน แต่การที่มีอาหารมาส่งเขาอยู่บ่อยๆ ทั้งที่ไม่ได้สั่งนั้น มันกลายเป็นเรื่องที่น่ารำคาญอย่างยิ่งเลยทีเดียว โดยเขาเอ่ยว่าวันหนึ่งในเดือนมกราคมปี 2019 ที่ผ่านมา เขาได้รับอาหารจากร้านค้าต่างๆ มากถึง 10 เจ้า และรายการอาหารเหล่านั้นก็คือพิซซ่า 14 ถาด และไม่เพียงแต่เจนเท่านั้นที่เบื่อหน่ายกับการส่งอาหารผิดบ้าน เพราะร้านอาหารและร้านพิซซ่าเองก็ต่างเบื่อหน่ายเช่นเดียวกัน เพราะพวกเขาต้องสูญเสียรายได้จากการทำอาหาร แถมยังต้องทิ้งอาหารเหล่านั้นไป เพราะมันมีค่าใช้จ่ายที่สูญเสียไป จากการที่ต้องทิ้งอาหารเหล่านี้ เพราะใน1วันนะครับจะมีคนส่งอาหาร 10 รอบ ซึ่งผมลองคำนวณดูแล้วก็ประมาณ 450 ยูโร หรือคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 16,400 กว่าบาท และที่น่าแปลกใจไปอีกอย่างก็คือ เพื่อนของนายเจนจากเมืองใกล้ๆกันนะครับ ก็เจอเรื่องแบบนี้เช่นเดียวกัน นั่นจึงทำให้พวกเขานะครับเชื่อว่าอาจจะมีคนโทรแกล้ง สั่งอาหารมาจากเพื่อนหรือคนรู้จักแน่ๆ และถึงแม้จะแจ้งตำรวจไปหลายครั้งต่อหลายครั้งแล้ว ก็ยังไม่ทราบว่าใครเป็นคนทำและไม่รู้ว่าจะหยุดเรื่องนี้ได้เมื่อไหร่ โดยเขาและเพื่อนของเขานะครับต่างก็เจอประสบการณ์แบบนี้มาเหมือนกัน นั่นก็คือมีพิซซ่ามาส่งถึงหน้าบ้าน ทั้งที่ไม่ได้สั่งตลอดเวลา 9 ปีที่ผ่านมา และบางครั้งนะครับเราก็ได้รับพิซซ่าในวันเดียวกัน และเมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยเราก็ได้ตักเตือนกันและกันว่าจะมีคนมาส่งพิซซ่าอีกแน่ๆเพราะหากผมรู้ว่าใครเป็นคนก่อกวนผมตลอดเวลา9 ปีที่ผ่านมาคนพวกนี้ต้องเจอดีแน่นอน แหวนหายได้คืน ว่ากันว่าเรื่องราวที่น่าเหลือเชื่อเกิดขึ้นได้เสมอนะครับและใครจะไปคิดล่ะครับว่าเพชรพลอยอัญมณีที่มีค่าที่หายไปจะได้คืนกลับมาอย่างไม่คาดฝันโดยเฉพาะเรื่องของเครื่องประดับชิ้นเล็กๆน้อยๆนะครับอย่างเช่นแหวนวงหนึ่งเนี่ยเมื่อเราทำหายนอกบ้านนะครับซึ่งเป็นเรื่องปกติธรรมดาเหลือเกินที่ผู้ชายคนหนึ่งจะเลิกหวังว่าเขาจะได้แหวนแต่งงานกลับคืนมาหลังจากที่ทำหล่นหายไปในสวนหลังบ้านของตัวเองเมื่อประมาณ3 ปีก่อนโดยออตโตเทียนะครับชาวบ้านใกล้กับเมืองมิทเทอร์เฟลในประเทศเยอรมนีนะครับที่กำลังทำสวนในบริเวณใกล้บ้านของตัวเองอยู่ดีๆเขาก็พลาดท่าทำแหวนแต่งงานตกหายไปในพื้นดินหลังจากที่เพิ่งจะฉลองครบรอบแต่งงาน50 ปีไปได้เพียงไม่นานนักแต่ภรรยาของเขากลับรับประกันว่าแหวนวงนั้นจะโผล่ขึ้นมาอย่างแน่นอนแต่อย่างไรก็ตามนะครับ3 ปีผ่านไปชายชราวัย81 ปีก็เริ่มจะยอมรับแต่โดยดีว่าเขาคงจะไม่ได้แหวนแทนใจวงนั้นกลับคืนมาอีกแล้วจนกระทั่งอยู่ดีๆนะครับเมื่อต้นเดือนพฤศจิกายนปี 2016 มันก็ปรากฏตัวขึ้นมาเองดื้อๆและทั้งหมดนี้คงต้องขอบคุณความช่วยเหลือของแครอทหัวหนึ่งที่เติบโตขึ้นมาโดยแครอทหัวดังกล่าวนะครับได้เจริญเติบโตขึ้นมาโดยที่แหวนวงนั้นยังคาอยู่อย่างในภาพที่เห็นเรียกได้ว่าโชคดีเหลือเกินนะครับที่เทียออกไปตรวจดูผลผลิตของแครอทตัวเองอยู่บ่อยๆเขาเลยสังเกตเห็นมันพอดีและแทบจะไม่อยากเชื่อสายตาตัวเองเลยด้วยซ้ำไปซึ่งเทียกล่าวว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับเป็นการยืนยันเรื่องจริงว่าที่หลายๆครั้งการหว่านพืชเช่นไรย่อมได้ผลเช่นนั้นแต่โชคร้ายจริงๆนะครับที่ภรรยาของเขาเนี่ยได้จากไปแล้วเมื่อ6 เดือนก่อนดังนั้นเธอจึงไม่ทราบว่าเธอพูดถูกมาตลอดว่าแหวนวงนั้นต้องโผล่มาแน่ๆเรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่น่าเหลือเชื่อมากจริงๆนะฮะเนี่ย เดลิเวอรี่หัวร้อน ส่วนเรื่องราวนี้นะครับเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งนะฮะซึ่งเขาก็น่าจะสั่งของอะไรบางอย่างไว้นั่นแหละโดยก็มีรถตู้คันสีขาวคันหนึ่งนะครับขับมาจอดที่หน้าบ้านซึ่งก็มีคนขับรถได้ลงมาเปิดประตูขนของในรถลงมาจำนวนหนึ่งจนแทบจะมองไม่เห็นทางอยู่ละโดยหนุ่มส่งของคนนี้นะครับเดินมาที่ประตูหน้าบ้านหวังจะนำของไปส่งให้ลูกค้าแต่ทันใดนั้นนะฮะเขาได้ก้าวพลาดไปเหยียบกับลูกฟักทองที่น่าจะเป็นการแกะสลักในวันฮาโลวีนไว้ที่เจ้าของบ้านนะครับได้วางไว้ที่ขั้นบันไดจนทำให้พ่อหนุ่มคนนี้นะครับลื่นล้มลงไม่เป็นท่าซึ่งจากเหตุการณ์ในครั้งนี้เนี่ยเชื่อไหมครับว่าถ้าหากเราล้มลงแล้วลุกขึ้นมาแล้วเก็บของก็คงไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมครับแค่เจ็บตัวเล็กน้อยแต่หนุ่มคนนี้นะฮะลุกขึ้นมาสำรวจตัวเองแล้วก็รู้สึกว่าเจ็บจนนำไปสู่อาการหัวร้อนเกิดขึ้นครับคุณผู้ชมเพราะเขาเล่นระบายไปใส่ของลูกค้าด้วยการเตะของที่ตัวเองนำมาส่งให้ลูกค้าต่อด้วยเตะลูกฟักทองที่วางเกะกะจนปลิวไป ตามด้วยกระทืบเจ้าไดโนเสาร์ที่มีแต่โครงกระดูกจนขาดครึ่งขว้างลูกฟักทองไปที่หน้าบ้าน จากนั้นเขาก็ยำเละเลยฮะงานนี้ โดยมีกล้องจับภาพเขาไว้ได้ทั้งหมดเหตุการณ์ในครั้งนั้น แต่สุดท้ายแล้วนะครับหลังจากที่เขาได้ระบายอารมณ์จนพอใจแล้วเนี่ยเขาก็กลับไปหยิบเงินที่รถแล้วบอกกับกล้องตัวนี้ว่า นี่นะเงินค่าเสียหายที่ผมได้ก่อวีรกรรมในบ้านคุณเอาไว้ เสร็จแล้วนะครับเขาก็ขับรถออกไปอย่างรวดเร็วแม่ดีนะเนี่ยที่ไม่เผาบ้านเขาด้วย <laughs>